พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานน้ำหลวงอาบศพท่านผู้หญิงทัศนีบุญยคุปต์อดีตอาจารย์ใหญ่และผู้จัดการโรงเรียนจิตรลดาคนแรกวันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาบรรณรสภาพวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเขตดุสิต ในการพระราชทานน้ำหลวงอาบศพท่านผู้หญิงทัศนีบุญยคุปต์ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคหัวใจล้มเหลวเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิริอายุได้ หนึ่งร้อย ปี โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาส่วนพระองค์ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยและทรงทอดผ้าไตรสิบไตรพระสงฆ์สิบรูปบังสุกุล เสร็จแล้วทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่หน้าเตียงสวดพระอภิธรรมแล้วทรงสดับพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมศพ ท่านผู้หญิงทัศนีบุญยคุปต์สกุลเดิมอิสระเสนาณอยุธยาเป็นธิดาของพระยาพระรถราชากับท่านผู้หญิงขจรพระรถราชา เกิดเมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ณ กรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร สำเร็จการศึกษาระดับอนุบาลถึงมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนมาเตเดอีวิทยาลัย ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาปริญญาตรีคณะอักษรศาสตร์และประกาศนียบัตรประโยคครูมัธยมจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ต่อมาได้รับทุนสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งสหรัฐอเมริกาไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทและปริญญาเอกคณะศึกษาศาสตร์ด้านการศึกษาประถมวัยจากมหาวิทยาลัยวิสคอนซินสหรัฐอเมริกา เมื่อกลับมาประเทศไทยได้รับราชการเป็นอาจารย์โทตำแหน่งหัวหน้าแผนกวิชาภาษาอังกฤษมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จากนั้นดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่และผู้จัดการโรงเรียนจิตรลดาคนแรกโดยถวายการสอนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ต่อมาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ได้กราบถวายบังคมลาออกจากตำแหน่งเนื่องจากอายุครบ หกสิบ ปีซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาโรงเรียนจิตรลดาและเป็นอาจารย์กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศสอนวิชาภาษาอังกฤษชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจนถึงปี สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ท่านผู้หญิงทัศนีได้อุทิศตนและทุ่มเทให้กับการศึกษาและพัฒนาเยาวชนมาโดยตลอด ในฐานะผู้บริหารและกรรมการองค์กรด้านการศึกษาต่างๆ อาทิ เลขาธิการมูลนิธิการศึกษาไทยสหรัฐ ฟูลไบรท์แห่งประเทศไทย กรรมการมูลนิธิสยามบรมราชกุมารีเพื่อโรงเรียนจิตรลดา ด้านครอบครัวสมรสกับนายสมพรบุญจคุปมีบุตรหนึ่งคน